สวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตที่สวนลอยฟ้ากันดีกว่านะครับ หลังจากที่เรา มีการปรุงดินนะครับแล้วก็เตรียมดินไว้นะครับวันนี้เราก็จะมาปลูก ตัว แตงกวากันนะครับแตงกวาไอโซนะครับ อันนี้คือตัวดินใหม่ นะครับดินที่เรามีการปรุง นะครับใส่วัสดุ ปรุงดินเข้าไปใหม่นะครับก็จะมีมะพร้าวสับนะครับมีแกลบดิบแล้วก็มีปุ๋ยคอกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ เราจะรดน้ำ ทิ้งไว้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับ เพื่อจะให้ ส่วนผสมทุกอย่างเขามีการหมักตัว นะครับ มาดูตัวแตงกวาของเราดีกว่านะครับ นี่คือตัวแตงกวาที่เราจะปลูกนะครับ แตงกวาไอโซนะครับ ของเจไต อันนี้ก็ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะครับ ก็ของก็ดีก็ <laughs> ถือว่าเป็นมาแนะนำเพื่อนๆต่อแล้วกันนะครับ ตัวเมล็ดแตงกวานะครับที่เราจะปลูก เราก็จะมีการ แช่น้ำนะครับไว้ประมาณ1คืนนะครับเพื่อให้ เมล็ดเขาอิ่มตัวอิ่มน้ำนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าดูดีๆเนี่ยบางเมล็ดเขาจะมีรากโผล่ขึ้นมาแล้ว ก็จะทำให้อัตราการงอกของเขานะครับค่อนข้างจะดีกว่า ก็คือเราแช่น้ำไว้นะครับให้เขาอิ่มน้ำก่อน ก็ เขาพร้อมที่จะงอกเลย <coughs> ครับ สำหรับตัวสีของเมล็ดนะครับก็จะเป็น มาจากทางโรงงานนะครับก็จะมีการเคลือบไว้นะครับก็ น่าจะมีการเคลือบสารบางอย่างไว้นะครับที่ป้องกันแมลงนะครับหรือว่าอาจจะ เคลือบไว้ให้มีอัตราการงอกที่ดี นะครับ อันนี้ก็ ตัวเมล็ดนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำการปลูกกันต่อไป สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเยี่ยมชม ตัวแตงกวานะครับที่เราปลูกไว้แล้ว เราปลูก ลง แปลงนะครับหรือว่าลงถุงปลูกเนี่ย ตอนนี้ก็ประมาณ3อาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่า ต้นแตงกวาที่เราปลูกไว้เนี่ย จะโตเป็นยังไงบ้างนะครับ เราใช้แตงกวานะครับของยี่ห้อของเจียไตนะครับสังเกตว่าต้นเขาค่อนข้างจะโตดีมากเลย นะครับ ตอนแรกที่เราปลูกนะครับเราก็จะมีการลง ต่อถุงเนี่ยก็จะมี ลงไว้ประมาณสัก 4-5 เมตรนะครับ 4-5 เมตรต่อถุง แต่ว่าหลังจากที่เขาโตแล้วนะครับ หลังจากที่ต้นเขาแข็งแรงแล้วเนี่ยก็จะ คัดนะครับแต่ละถุงเนี่ยให้เหลือประมาณ 3-4 ต้นนะครับ เพื่อจะให้ ต้นเขา ได้รับสารอาหารได้เต็มที่ไม่ต้องแย่งอาหารกันนะครับต้นเขาจะได้โตได้อย่างเต็มที่ นะครับ 3-4 ต้นก็จะพอ สำหรับสารอาหารที่อยู่ในถุงปลูก ถุงขนาดนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับอายุของแตงกวาเขาอยู่ประมาณ1 เดือนครึ่งนะครับก็สามารถเก็บผลผลิตได้ นะครับ สังเกตว่าต้นเขาจะเริ่ม มีหนวดขึ้นมานะครับ เขาจะมีหนวดขึ้นมาละนะครับ ซึ่งถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเขาจะ ขอค้างละ <laughs> ขอค้างขอนั่งร้านหรือว่าขอที่ยึดเหนี่ยวนะครับ เราก็จะมี ตัวนั่งร้านหรือตัวค้างผักนะครับที่ให้เขายึดเหนี่ยว ช่วงแรกๆเราอาจจะมีการแบบ จัด ให้เขานิดนึงตอนแรกนะครับ เดี๋ยว หนวดก็เริ่มยาวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาเขามาเกี่ยว กับ ตัว ค้างของเรานะครับตัวนั่งร้านของเรานิดนึง เพื่อจะให้ เขา ได้มีพื้นที่นะครับแล้วก็ สร้างความเป็นระเบียบให้เขาเขาจะได้ไม่แบบ ไป ยึดเหนี่ยวแบบสเปะสปะนะครับแล้วก็มีการจัด พื้นที่ให้เขานิดหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาพามาชม สวนแตงลอยฟ้าของเราดีกว่านะครับ หลังจากที่ เราปลูกมาแล้วประมาณ2 เดือนนะครับ โอเค ออกมาดูแล้วครับ ดูสภาพทั่วไปก่อนนะครับตอนนี้กำลังสวยงามเลย นะครับ อันนี้นะครับลูกของเขานะครับลูกก็จะอวบอิ่มเลย นะครับ ลักษณะการปลูกนะครับเราก็ปลูกในตัว ถุงปลูกนะครับ อันนี้อายุน่าจะประมาณ2 เดือนไม่ใช่น่าจะประมาณ2 เดือนนะครับแล้วก็ จริงๆประมาณเดือนครึ่งเนี่ย แตงรุ่นนี้ก็เริ่มเก็บขายได้ละ เก็บขายเก็บทาน <laughs> นี่นะครับลูกเขา อายุของเขานะครับก็สามารถที่จะเก็บทานได้อีก นะครับอีกประมาณสักหลังจากที่เริ่มติดดอกติดลูก ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับประมาณเดือนหนึ่งที่เราสามารถ เก็บทานได้ เดี๋ยวเราให้ดูลูกกันชัดๆนะครับ โอเค ลูกก็สวยงามมากอวบอิ่มสวยงามมาก จริงๆลูกก็ดกกว่านี้นะครับแต่ว่าเมื่อวานเย็นก็น่าจะมีการเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง เช้านี้ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู นะครับ เช้านี้ยังไม่ได้เก็บนะครับเดี๋ยว ก็น่าจะมีการเก็บ ของรอบเช้านี้ต่อ ก็จะมีดอกอีกเยอะเลย นะครับ ลูกก็สวยเลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นสวนแตงลอยฟ้านะครับ ก็อัปเดตตั้งแต่ เริ่มนะครับ เราเริ่ม ปรุงดินนะครับ จนเริ่มปลูกล็อตใหม่ แล้วก็ได้ผลผลิตล็อตใหม่เลย นะครับ ก็ เพื่อนๆท่านไหนนะครับ สนใจก็นำมาใช้เป็นไอเดียได้นะครับ เราก็จะไม่มี ตัวผักนะครับ หรือว่าตัวแตงกวา เอาไว้ทานเองที่บ้านได้นะครับ เหลือกินเหลือใช้ก็ เก็บขายได้เหมือนกัน นะครับ นี่ลูกก็สวยงามครับ อันนี้ได้ข่าวว่ายอดจองก็ถล่มทลายอยู่เหมือนกัน <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้ามีอะไรดีๆ ในคลิปหน้าก็จะมาฝากเพื่อนๆกันอีกนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ